สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปเล่น Trogon ใน patch ใหม่ให้ดูนะครับ ก็ patch ใหม่นะครับ Trogon ได้ถูก nerf มานะ ผมก็จะไปเล่นให้ดูนะครับว่า Trogon ยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครกำลังมองหาร้านบริการเติมเกม Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำเพจ Cookie Land Shop เลยนะครับ มีบริการเติมแบบทั้ง UID แล้วก็ ID Pass เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการหาซื้อ ID Free Fire หรือว่าขาย ID Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำเพจ KDB Shop X2 เลยนะครับ มี ID Free Fire ให้เลือกซื้อหลากหลายแนวนะครับ ซื้อขายปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ มาครับทุกคนเกมนี้เจอได้ชนะบาปนะ ทำไมผมง่วงวะทุกคนอยู่ๆก็ง่วงเมื่อกี้นี้ยังไม่ง่วงเลยนะแต่ตอนนี้ง่วงแล้ว ง่วงแบบง่วงเลยอ่ะจะซุดเลยอ่ะ เป็นไรวะเนี่ยนอนก็เยอะนะ ลงไหนครับเพื่อนอ้าวเพื่อนโดดแล้วขออนุญาตโดดตามนะ น่าจะเซ็นทรัลนะครับโอ้โหชื่อเบอร์4นี่สลังเฮโยจัดเลยชื่อเบอร์4ไม่ได้นะชื่ออย่างนี้ไม่ได้เลย <laughs> ชื่ออย่างนี้ออกสื่อไม่ได้นะ มีตี้หนึ่งนะครับ น่าจะลงข้างบนกับผมด้วย ผมลงช้าจังวะเนี่ยโอ้เขาลงถึงพื้นแล้วเรายังไม่ถึงไหนเลย โอ้ทุกคนไม่น่ารอดแล้วผม เฮ้ยรอดอยู่ สวยเพื่อนยิงดาวไปหนึ่งนะ เก็บเสียงก่อน โอเคทางนี้ยังไม่มา ข้างหลังโอเคหาผมอยู่นะ แต่หาผมไม่เจอ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวเพื่อนเราให้ดาวไปหนึ่งละ ชิล ขอปืนใกล้หน่อยดิ มาไม่ต้องปืนไกลละชาร์จสองกระบอกเลย อ้าวคนนี้เสียไอวอลแล้วนะลูกนึง แบบนี้เล่นได้ โหนสลิงไปไหนอะลูกพี่ ลูกพี่ ดาวไป ไม่มีตัวไม้นี่หว่า เจ็บนะ โคก้อนมาทุกคน รอเขาชักแม็กนะ เอ้ายิงอะไรอ่ะ เฮ้ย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  อะไรอ่ะ ยิงอะไรเนี่ย โหยิงดุจัด ชุบเพื่อนก่อนเลย ผมน่าจะโดนละน่าจะโดนโถมละ เพื่อนต้องออกอะเนี่ยเพื่อนอย่าเล่นเลยออกไปเลยเพื่อน ผมก็ล่อแร่ล่อแร่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ข้างล่างก็ยังเหลือนะครับโอเคเก็บเสียงไม่มีนะอีกM8ดีกว่าถ้างั้น แต่ผมโดนละ ผมเดินเปิดจุดละอันนี้ผมซวยละ ซวย ข้างหน้าผมมาหนึ่งนะ ไม่หนึ่งละหลายละ เฮ้ยอะไรใครยิงอะไรอ่ะ น่าจะหลังหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทันเบอร์อยู่ โอเคน่าจะคนละตี้กันนะครับ นอกรั้วมีอ่ะ ที่ใครอ่ะ น่าจะตีใหม่นะโอ้ผมนั่งแอบก่อน ยิ่งเบอร์อยู่ ขอซุ่มนี่ก่อนนะ ซุ่มโป่งก่อน ได้ของหน่อย บนหัวผมมีหนึ่งเฮ้ยโดดชาร์จได้เหรอเพื่อน เจ้าเรื่องกันไปหน้านี้ ไม่ดาวอ่ะทุกคนเจ็บมาก ดาวหนึ่งนะ เขาน่าจะมีเพื่อนแหละ กดตายเลยด้วยแบบนี้มีเพื่อนชัวร์ มาลงมาเก็บเลยเฮ้ย โทก้อนผม โอ้ผิดสูตรไปหน่อย โทก้อนหล่น เฮ้ยข้างล่างนี่ใครเนี่ย ดาวนะแดงๆเลย ให้ไม่เยอะ กะแล้วต้องลงอยู่แล้วทุกคนตีนี้เขาตีเป็น เขาลงศพเดิมอยู่แล้ว ไม่ดาวเฉยเลยวะ แต่โคตรเจ็บ ผมต้องหาตัวชุบก่อนตัวที่ชุบไปอยู่ไหน ตัวนั้นมีของ น่าจะตัวนี้หรือเปล่า ยื้อจัดเลยวะ นี่ผมเห็นละ นั่งก่อน ย่องก่อนเขาเรียกว่าย่องต๊อก หิวศพเดิมมาดิรู้นะโอ้ย ไปแล้ว มาไหมล่ะ ดาวหนึ่งนะ ผมไม่ดาวเจ็บมาก ดาวสอง ไม้หนึ่ง ใจเย็นพี่ชาย มาดิ ก็มาดิช็อตเม้มปาก บอกเลยช็อตเนี้ย ผมเม้มปากจัดอะเมื่อกี้ <laughs> คนดูจะหลุดนะ กระสุนซองอยู่ไหนวะ เอาจะไปช่วยเพื่อนกระสุนซองอะ โอ้ ศพแม่งอย่างบั๊กเลยทุกคนเกมฟรีไฟเล่นยากจัดอะ ผมก็จะรีบไปช่วยเพื่อนกระสุนซองก็หาไม่เจอสักที ไม่ได้หิวของนะ จริงๆ แต่หาของไม่เจอ เพื่อนเบอร์3ดาวตรงไหนอะ ใครละเนี่ย อุ้ยเกือบผมเกือบแพ้ โทก็เหมือนกันด้วย ยังไม่หมดนะตี้เนี้ยยังเหลืออีกเหรอวะ เหลือเยอะเกิน ชุบกันเก่งจัด ตี้นี้เอาเรื่องนะ เซียนเลย ผมชุบเพื่อนก่อนดับเพลิงมี เฮ้ยชุบข้างๆไม่ได้เหรอวะ ผมจำได้ว่ามันชุบได้นี่หว่า มาครับเพื่อนมาครับคืนถิ่นเรา เอาเฮ้ยข้างบนมา มายังไงอ่ะ สวยเพื่อนยิงไป อยู่ไหนอะ เสียงบ้านนี้นี่ไงหน้าผม ดาวหนึ่ง น่าจะตัวเดียว ชุดคุ้นๆอ่ะเหมือนเคยเจอเลย แล้วมีคนเหยียบชุบด้วยผมขออนุญาตปึ๊ดจ้ำปึ๊ดนะนั่นไงเพื่อนปึ๊ดจ้ำปึ๊ดไปหนึ่งแล้ว <laughs> ดูดิจ้วงใหญ่อะเพื่อนจ้วงใหญ่ <laughs> ปึ๊ดจ้ำปึ๊ดจัดเลยไปแล้วขอไปด้วยละกันผม โอ้โหของอะไรเต็มเลยวะน่ะ อยากเล่นซองชาร์จแบบทุกคนแต่ว่าไม่เอาดีกว่า คลิปนี้เราเล่นโทก้อนนี่แหละ ถ้าซองชาร์จผมก็เล่นไม่ช่ำนะที่อยากเล่นเพราะว่าจะฝึกเล่น ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกซองชาร์จอะแต่ว่าจะฝึกเล่นดู แล้วข้างบนมีไงเพื่อนโดนละ ชุบได้อยู่28ฮะ เพื่อนโดนอะไรนะ ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ขออนุญาตปีนเขาเมื่อกี้ว่ายน้ำแล้วขอปีนเขาต่อเลย มาดิผมฟิตจัดอะ ดูดิร่างกายอย่างฟิต แล้วเพื่อนลงศพเดิมเลยไง ผมปีนเขาอยู่แล้วเพื่อนไม่ได้ไปเร็วนะ แล้วข้างล่างก็เหมือนจะโดน ลุยเพื่อนลุยลุยลุยเจ็บไหมเจ็บไหม ผมเล่นตัวหลังให้ ไม่ได้อ่ะเพื่อนเจ็บมากเลย ดาวหนึ่งนะ ดาวสองมาดิ พันลำก่อนพันยาก่อน เชฟ ยังแรงเหมือนเดิมนะ Trogon ผมว่า ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะแรงเหมือนเดิม ชุบเพื่อนละเหรียญผมหมดแล้วนะพี่ ไม่มีเหรียญแล้วนะครับพี่ชายเหรียญหมดแล้วนะ มีเครื่องดีดอยู่หนึ่งอันเข้าวงได้ หรือเปล่า ต้องไปกับพี่เบอร์สี่นะเฮ้ยพี่เบอร์สี่โดนยิงเดี๋ยววอลลงมา ทางไหนอะพี่ ทางรถตู้หรือเปล่า โหผมเล่นยากมากเลยอะตรงเนี้ย คือต้องนั่งเนียนนะ ตายครับ เก็บของเลยพี่เก็บของด่วนเลยเก็บของด่วนเลย เดี๋ยวผมเล่นขวามือเอานะหานอนเอา เนี่ยนอนตรงนี้ได้อยู่ เขาเรียกว่านอนเนียนนอนซุน กินเห็ดแป๊บมีโดนหรือเปล่าไม่มี แต่เพื่อนตายในเมืองนี้นะครับ น่าจะมีหรือเปล่า คนเหลือ11คนผม11คิว1 1 1 1 1 1ครับเอ้ยเอ้ยกดนอนกดแผนที่ทำไมฮะ เดี๋ยวก็ได้ตาย เขาเรียกว่านอนเนียนนะ ครับชับ ขอซอซองก่อน ผมขอซอซองก่อนจังหวะเนี้ย เล่นไม่ได้ผมต้องไปเล่นเนินขวาตรงนี้มีแต่ที่โล่งอ่ะเฮ้ยแต่มีไอวอลอึดอยู่นี่หว่า น่าจะยืนไหวอยู่ถ้าไม่โดนพวกปืนตั้งจ่อนะ เขายิงกันแล้วพี่เบอร์สี่มาพี่ เราต้องหาแจมป่ะเนี่ย โอ้ยพี่เบอร์สี่โดนก่อนละยังไม่ได้แจม ผมไปไม่ได้อ่ะไกลเกิน อยากไปช่วยยุแต่ว่ามันนอกวงไงถ้าสมมุติผมดีไปอย่างเงี้ยผมก็โดนดักวงอีก ไม่คุ้มเสียนอนต่อ <laughs> นอนต่อก่อน เฮ้ยอันนี้ทุกคนผมไม่ได้กวนนะไม่ได้กวน อันนี้อ่านเกมจริงจัง โอเคถ้าอย่างนี้ไปขวาได้ศัตรูตายเยอะมากยึดขวาก่อน กับพี่เบอร์สี่ไม่แน่ใจว่ากี่ตัว แต่ว่าน่าจะตี้หรือเปล่า ขอยึดขวาก่อนนะวงนี้เหลี่ยมขวาดีสุดเนี่ยขวาตรงเนี้ยล่างเนินเนี่ย หาเล่นเนินไว้ครับจะได้ไม่ต้องเปลืองไอวอล เหมือนจะไม่มีนะครับทุกคน น่าจะทางพี่เบอร์4หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าตรงนี้มีศพอยู่นะ น่าจะข้างหน้าผมเปิดโดนเลย นี่ไงจริงด้วยเอ้า พุ่มไม้คนนี่หว่าเราก็นึกว่าอะไร สวยแล้วทุกคน โทก้อนรีแม็กเป็นวัน โอ้ตั้งก่อนละไม่อยู่ละใครอยู่ก็อยู่กับเกมไม่อยู่ละ พี่เบอร์4พี่ชาย ใหญ่ช่วยผมด้วยพี่ชายใหญ่ผมโดน ครับพี่ช่วยด้วย ผมโดนครับพี่ชายใหญ่ช่วยผมด้วย ดาวหนึ่ง ดาวสอง พี่ชายใหญ่ หมดมาดิเดี๋ยวตัวท้าย อยู่ไหนพี่ชายใหญ่ตัวท้ายเอาผมเห็นละ โอ้เจ็บพี่ตายเอ้า ก็มาดิ เราทีมเวิร์กอยู่แล้วพี่เบอร์4เราทีมเวิร์กอยู่แล้ว บวก38นะ โอเคครับทุกคนสำหรับผมนะครับ Trogon ก็ยังดีอยู่นะครับเกมเมื่อกี้ที่ลองเล่นไปก็ตามในคลิปเลยนะผมว่าก็ยังแรงอยู่นะครับยิง3เม็ด6เม็ดก็ตายอยู่นะไม่ได้แย่มากนะครับ ถือว่าก็ยังเป็นลูกซองที่ติด meta อยู่นะ แล้วถ้าคนดูคนไหนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับปืน Trogon ใน patch ใหม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับทุกคนคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยติชมอะไรได้หมดเลย โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเด้อ